โอเคครับ สวัสดีครับอ่าอย่างแรกเนาะเราโหลดมานะครับ เราจะได้ไฟล์ตัวนี้นะครับ ตัวอ่า Ragnarok นะครับ ให้เราแตกไฟล์เนาะ ตัว bot จะอยู่ในนี้นะครับ อย่างแรกเลยให้เราเข้าเกมมาที่ตัวละครนะครับ พอเราเข้าเกมมาที่ตัวละครเสร็จแล้วนะครับ ให้เราปิดแอนตี้ไวรัสทั้งหมดเลยนะ อันนี้ของผมใช้ Bitdefender เนาะ ก็ปิดให้หมดนะครับ หลังจากนั้นก็เปิดเข้ามานะครับ อ่าสำหรับบางคนนะครับ มันจะมีถามว่ากด yes กด no นะครับ ให้กด yes ไป แล้วก็ดาวน์โหลดตัว เอ็กซ์ หกสิบสี่ ตรงกลางนะครับ กดโหลดติดตั้งนะครับ แล้วก็อ่ากดเข้าใหม่นะครับ หลังจากเราเข้าโปรแกรมเลยเดี๋ยวผมจะอธิบายทีละส่วนนะกันนะครับ โอเคอ่าเดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน หน้าตามีอะไรบ้างนะครับอ่าอันแรกนะครับคือการปั๊มเลือดเนาะ เราอ่าจะปั๊มตอนเลือดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ผมตั้งไว้ที่ ห้าสิบ เนาะอ่าเลือดอยู่ที่อะไร เอฟ หนึ่ง ได้กดอ่าใช้ไหม เอช พี ใช้ไหมนะครับ ถ้าไม่ใช้ติ๊กไอ้ตรงนี้ออกไปด้วยนะครับ อันนี้กรณีถ้าน้ำหนักเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ย เก้าสิบ อ่า ตามที่เราตั้งได้นะครับ จะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้หมด และวาง B-Wing ไว้ตรงช่อง F ของเราด้วยนะครับ โอเคอ่าตรงนี้เรามาดูในส่วนของการ add monster ก่อนนะครับอ่าเดี๋ยวผมอ่ะการ add monster นะครับอ่าอันดับแรกเลยให้เราไปยืนใกล้ monster นะครับ มันจะมีชื่อ monster ขึ้นมาตรงนี้นะครับ แล้วเรากด add เข้าไป มันก็จะขึ้นมานะครับ โอเค ก็การ add monster ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนการแบนก็เหมือนกันนะครับ หรือว่าเราจะพิมพ์ตัวเลขใส่ไปเองเลยก็ได้นะครับถ้าเราพิมพ์เลขใส่ไปเองเราต้องไปยืนตรงที่ไม่มี monster นะ ไม่งั้นพิมพ์ไม่ได้นะครับ โอเค ส่วนตรงนี้คือการตีไหมหรือว่าใช้ skill อย่างเดียวนะครับ หรือว่าไม่ตีนะครับ อันนี้เดินหรือเปล่านะครับ ส่วนตรงนี้จะเป็นการเลือกเลือกหน้าจอนะครับ ถ้าเราจะ bot หลายจอนะ ให้เรา copy ตัวโฟลเดอร์ไอตัว bot เนี่ยออกมาเป็น สาม อันนะครับ แล้วก็เลือกจอให้ถูกต้องนะครับ มันจะมีจออยู่ เก้าเก้าแปดศูนย์ นะฮะ เราก็เลือกจอให้มันตรงกันนะครับ โอเค ถัดมามาส่วนของ item นะครับ item เนี่ยเราจะเก็บหมดเลยไหม หรือว่าเก็บเฉพาะใน item list ที่เรา add ไว้นะครับ ส่วน item list ดูได้ใน ดี บี นะครับ ทั้งมอนทั้งอะไรก็แล้วแต่ดูใน ดี บี หมดเลยเนาะ มันจะมี item อยู่แล้วก็มอนอยู่นะครับตรงนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากครับ ก็เราก็เก็บไปทั้งหมดเลยก็ได้แล้วแต่เรานะครับ ส่วน skill การ buff นะครับเดี๋ยวผมอสอนใช้วิธี skill ก่อนนะครับ buff ยาเร่งนะครับ ใช้หลักการเดียวกันนะครับ ก็คืออันดับแรกคือกดใช้ไปก่อนนะครับ พอกดใช้ปุ๊บมันจะมีสถานะตรงนี้นะฮะ ให้เรามาที่ตัว bot นะครับ แล้วกดเช็คนะครับ มันจะขึ้นอ่า เอจินะครับ แล้วกด double click นะฮะ แล้วก็กดช่องที่เราจะวางนะครับ กดติ๊กถูกข้างหน้าแล้วกด save นะครับ ตัว skill มันก็จะเปลี่ยนให้นะครับ แล้วเราก็เลือกเลเวลนะครับ อันนี้ผมเวลสอง ผมก็เปลี่ยนมาเป็นเวลสองนะครับ อ่า แล้วก็มันจะมี save กับ support นะครับ save นี่คือ skill กดใช้เลยนะครับ เช่นกดกดใช้เลยคือไม่ต้องกดใส่ตัวฮะ เช่นแบบอ่า first aid ผมกดอ่า เอฟ สาม อย่างเงี้ย อ่ามาใช้เลย อันนี้คือ save นะครับ แต่ถ้า แต่ถ้าอ่าเป็น support นะฮะ support คือกดมันจะเป็นขึ้นวงอย่างนี้ แล้วกดใช้ อันนี้เขาเรียกว่า support นะครับ เราก็เปลี่ยนให้ตรงนะฮะ แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็น support เนาะ โอเค ส่วนถ้าเป็นกรณียาเร่งนะครับ เราต้องเปลี่ยนตรงนี้เป็นอ่า save นะครับ เนาะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ skill support เราก็สามารถใช้ได้ทุกอาชีพเลยนะครับ วิธีการใช้เราก็เหมือนเดิมเรากดใช้ให้มีสถานะก่อนกดเช็คนะครับ ส่วน skill โจมตีนะครับ ก็ลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ส่วนมาก skill โจมตีก็จะไม่ค่อยได้ใช้สักเท่าไหร่นะครับ ก็อันก็เผื่อใคร bot mage bot อะไรอ่า bot mage bot นักเวทนะครับ เราก็สามารถมาใช้ตรงนี้ได้ cooldown เท่าไหร่ skill วางไว้ F อะไรนะครับ ก็จะประมาณนี้ แล้วก็มาเปลี่ยนตรงนี้ด้วยนะครับ ถ้าเป็น mage เนาะใช้ skill อย่างเดียวนะครับ คือเราไม่ตีนะครับ ส่วนอ่า อี ที ซี นะครับ มันก็จะมีอ่าตามหมวดเลยนะครับอ่า skill heal นะครับ วางไว้อ่า heal อ่า heal ตอนเลือดเหลือกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ teleport ไหมนะครับ wing wing ไหมอันนี้อ่าสมมติถ้า wing เนี่ยเราอยากให้ wing หาแบบว่าหกสิบวิอ่า wing หนึ่งครั้งเราก็ตั้งหกสิบนะครับ ก็จะประมาณนี้ ลักษณะนี้ก็ทั่วๆไปเลยนะครับ แล้วก็นั่งไหมเมื่อเลือดเหลือเท่าไหร่นะครับ อันนี้อันนี้เหลือเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ส่วนถ้าติดขัดปัญหาอะไรก็ทักสอบถามมาทางเพจเลยแล้วกันนะครับ ก็จะมีทีมงานคอยตอบอยู่นะครับ คร่าวๆก็ประมาณนี้แล้วกันครับ ขอบคุณครับอ๋อแป๊บนึงเดี๋ยวผมลืมกดสตาร์ทให้นะครับนะครับคร่าวๆก็จะประมาณนี้แหละฮะโอเค